สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดคนดู live stream ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ spesmm ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวตรงนี้กันก่อนเลยนะผมคลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเขียวๆอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงล่างๆตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมาที่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้าย บนอันแรกนี้ก่อนเลยนะตรงกลางหน้าจอด้านบนเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Facebook ก่อนเลยนะเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปแล้วมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะเห็นปุ่มสีแดงตรงนี้นะผมเอาเป็นเพิ่มคนดู live stream สดนะผมหมวดหมู่นี้คลิกเข้าไปได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมมีตั้งแต่ 15 นาทีถึง 240 นาทีกันเลยทีเดียวนะและอย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆไปในส่วนของลิงก์ได้เลยไป copy ลิงก์ live stream สดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะเป็น live stream สดนี้นะผมตอนนี้คนดูอยู่ที่1คนนะเดี๋ยวผม copy มาเลยนะ ผมเพิ่มไปสัก100 คนเลยแล้วกันนะ แล้วกดส่งได้เลยนะผม ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้คนดู live stream ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อก็จะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็เป็นวันที่และเวลานะผม ตรงนี้นะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะด้านขวาตรงนี้เป็นสถานะรอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะก็จะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เอาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อสนใจบริการไหนเราสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะมันจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะผมก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะผม ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อน สามารถมารับของขวัญที่เมนูนี้ได้เลยนะผมเป็นยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะครับก็ Copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการวางไว้ตรงนี้นะผมแล้วใส่จำนวนที่ต้องการนะผมแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเพื่อสามารถ มาติดต่อแอดมินที่เมนูนี้ได้เลยนะก็กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้แล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะ ก็จะได้ ติดต่อกับแอดมินได้เลยนะ หรือว่าคลิกตรงไอคอนไลน์ตรงนี้ก็ได้ผมคลิกเข้าไปเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนยอดคนดู live stream ของเราน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ เรียบร้อยผมกำลังทยอยเพิ่มมาแล้วเป็น 49 คนเลยนะ ผมจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพื่อให้ยอดคนดู live stream ของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่จะสั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดูเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะตอนนี้ยอดคนดู live stream ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ spesmm นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดคนดูไลฟ์สด หรือว่ายอดอะไรต่างๆได้ครับให้กับเพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram นะหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะสามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนๆสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ